ใช่หรอ อ๋อเธอคืนแล้ว เธออยู่ มอนเตอร์อะไรอย่างหนาเนี่ย โอ้ย ฮัลโหลเข้ามาได้
ได้บอกมาไงเนี่ย
เอาไหมครับเล่นแบบ เล่นแบบใหม่
โอเคมันเชิญมาใหม่เชิญกัน
แป๊บนึงอ๋อไม่ใช่อันนี้
จะไม่
หิวตายแล้วเนี่ย โอเค ตัดตีขึ้นนะ โอ้ เฮ้ย
เข้าไม่ได้อะ
เข้าไม่ได้เหรอ เป็น creeper เว้ยเจริญ
ว้าย
เข้ามาเหรอ
แต่เข้าไม่ได้
โอ้โหเล่นดาวแล้ว เรียบ เข้ามาแล้วเหรอ โอ้ย พยายามป้า
อ่า creeper อุ๊ยไม่ใช่แล้ว
ตา creeper ปลูกอยู่หันคิมแล้วเนี่ย ประวันช่วยเตียวตันด้วย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ประวันไปเตียวตันด้วยนะ พยายามเยอะเกินไปอ่ะ หมกดิน พวกขี้เป็นขี้ยาหมก เอ้ย
อุ้ยโทษ
สามารถตีกันได้สามารถอันได้นะฆ่ากันได้นะ เออ เอาฟันไม่ว่า โอ้ย
ให้กินตายเหรอเมื่อกี้อะ
เออ โอ้ย มันถือดาบโอ้ย
น้อง skeleton ถือดาบอะ
เออพอเจออาจารย์ถือดาบได้เจริญ
จริง
โอ้เขา
หรอมันถือดาบได้ไง
โอ้ย
ไม่เห็นน่ากลัวนะ
อ้าว โดนชิ้นทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย เดี๋ยวตั้งไม่เห็นมี
ไม่มีใครช่วยอ่ะ <laughs> ดอกชิวเฉย ว่าที่มันถือดาบ
อ้าวอยู่ไหน
โอ้ยเกือบได้แล้ว อีกวัวถือดาบทำไมฮะ เอาดาบไม้ฉันคืน โอ้ย ตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย ก็เจอตันถือดาบได้อัศจรรย์มากเอา
พี่แมวไม่อยู่
ใครอ่ะ
พี่แมวไม่อยู่ พี่แมวไม่อยู่
โอเค ทำอาหารป่ะ ฮัลโหล เอาหมู
เกม เกม
อะไร
ไม่รู้ว่าหายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปขนของจากบ้านใหม่มาก่อนไปบ้านเก่าก่อนนะ
โอ้ยหมุน เป็นซอยจุอ่ะ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวต่อพรุ่งนี้ป่ะพรุ่งนี้ไม่รู้อ่ะ อืม ไปนะ